นำก้านมาใส่เข้ากับเครื่องตัดหญ้า แล้วหมุนน็อต4ตัวที่บริเวณกกเพลาเข้าให้แน่น จากนั้นใส่คันจับหรือมือจับเครื่องตัดหญ้า โดยสอดเข้าไปที่ประกับแฮนด์หรือตัวล็อกแฮนด์ทั้งสองข้าง แล้วใช้ประแจหกเหลี่ยม หมุนน็อต4ตัวเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วใส่ตัวล็อกสายคันเร่งเข้าไป โดย นำสายคันเร่งใส่เข้าไปในตัวล็อก แล้วนำตัวล็อกมายึดกับคันจับไว้ จากนั้นใส่หูเกี่ยวสายสะพาย หรือ ที่คล้องสายสะพาย แล้วหมุนน็อต3ตัวเข้าให้แน่น ใส่แผ่นบังหญ้าเพื่อป้องกันหญ้ากระเด็น โดยใส่ให้พ้นระยะของใบมีด หมุนน็อต2ตัวเข้าให้แน่น จากนั้นที่หัวเกียร์จะมีรูอยู่ ใช้ประแจหกเหลี่ยมสอดเพื่อล็อกหัวเกียร์ไว้ ใช้บล็อกหมุนน็อตออก โดยหมุนตามเข็มนาฬิกา เอาน็อตออก เอาฝาครอบออก เอาตัวจับใบมีดออก ใส่ใบมีดตัดหญ้าเข้าไป ใส่ตัวจับใบมีด ใส่ฝาครอบ หมุนน็อตเข้าให้แน่น โดยหมุนทวนเข็มนาฬิกา เอาประแจหกเหลี่ยมที่ล็อกใบมีดออก หมุนน็อตที่หัวเกียร์ออก แล้วใช้จระบีอัดเข้าไป โดยการอัดจระบี บีบจระบีเข้าไปพร้อมกับหมุนใบมีด ทำแบบนี้ จนกว่า จระบีจะเต็มนะครับ เมื่ออัดจระบีเข้าไปจนเต็มแล้ว เช็ดทำความสะอาด หมุนน็อตเข้าให้แน่น จากนั้นทำการคลายน็อต2ตัวนี้ออก แล้วดึงหัวเกียร์เครื่องตัดหญ้าออก ดึงแกนในหรือแกนเพลาเครื่องตัดหญ้าออก จากนั้นใช้จระบีทาให้ทั่วแกนเพลา และที่บริเวณฟันเฟืองทั้งสองด้าน เสร็จแล้ว ใส่ แกนเพลาเครื่องตัดหญ้าเข้าไปที่ก้านเครื่องตัดหญ้า โดย ค่อยๆดันผ่านบูทเข้าไปจนสุด เมื่อดันแกนเพลาเข้าไปจนสุดแล้ว นำ หัวเกียร์เครื่องตัดหญ้า มาใส่เข้าไป ดันเข้าไปให้สุด หมุน น็อต2ตัวนี้เข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้ว หมุน ฝาปิดถังน้ำมันเครื่องออก แล้วใช้น้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องยนต์4จังหวะ 100 ซีซี ทำการเติม เข้าไปที่เครื่องตัดหญ้า เสร็จแล้วปิดฝาถังน้ำมันเครื่องให้แน่น หมุนฝาปิดถังน้ำมันเชื้อเพลิงออก เติมน้ำมันเบนซินลงไปให้เต็มถังได้เลย เสร็จแล้วปิดฝาถัง กดลูกยางแยกน้ำมันให้เข้าคาบู เปิดโช้ค เปิดสวิตช์ ดึงสตาร์ทโดยดึงขึ้นมา1จังหวะก่อน แล้วค่อยดึงต่อ เพื่อเป็นการถนอมชุดสตาร์ท เครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้ว ปิดโช้คนำสายสะพายมาเกี่ยวกับหูเกี่ยว แล้วค่อยๆเร่งคันเร่ง เพื่อให้เครื่องค่อยๆทำงาน และจระบีได้เข้าไปตามเฟืองที่ด้านในก่อน เสร็จแล้วก็สามารถนำเครื่องตัดหญ้าไปใช้งานได้เลยนะครับและหลังจากใช้งานเสร็จให้เทน้ำมันเชื้อเพลิงที่เหลืออยู่ในถังออกให้หมดก่อนแล้วค่อยนำไปเก็บ ง่ายๆครับสำหรับวิธีประกอบและวิธีใช้งานเครื่องตัดหญ้าทาการ่า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผม ชวนากร สวัสดีครับ